สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ อ๋อ ขับเลยง่ายๆตอนเย็นเป่ากองบ้านพี่แชมป์อ่ะ ว่าจะถอดกระจกนั่นออกไม่ได้ถอดเลย มองเห็นไหมกระจก
เห็น
ความร้อนขึ้นเท่าไหร่ ความร้อนขึ้นเท่าไหร่
เกือบขึ้น
เติมน้ำมันเท่าไหร่
หนึ่งถัง
ฮะ
หนึ่งถัง
หนึ่งถังไปซื้อน้ำมันเมื่อเช้าใช่ไหม
ว่ามันมีแค่8 แกลลอนด้วยให้แมคโครเติม4
รถดำเติมเท่าไหร่
คนละถังแล้วก็รถไถหนึ่งถัง
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย
ครึ่งเดียวเอง
2 วันแค่นั้นแหละพรุ่งนี้เสร็จแล้ว ล้างแอร์วันนั้นครับได้ใช้แล้ว น่าจะฉ่ำนะ ยังต้องรอดูตอนเที่ยงตอนบ่ายอ่ะ ตอนนี้อุณหภูมิมันแค่33ต้องรอดูตอนเนี่ย40กว่ามันจะมีตอนอุณหภูมิ40องศาเลยนะ <laughs> ต้องรอดูว่ามันจะฉ่ำไหมนะครับ แต่ผมว่าน่าจะฉ่ำแหละ ไม่น่ามีปัญหา แค่นี้ก็เย็นละเปิดแค่เบอร์2ครับ แต่ตามจริงเปิดเบอร์3ก็ดีนะเนี่ย ให้ลมมันแรง ตู้มันจะได้ไม่ตันเร็วเราต้องเปิดลมแรงแล้วก็อุณหภูมิน้อย เที่ยวแรกวะ
อืม
เอาตัวออกยังออกแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาออก ขุดสระวงกลมใช่ไหมนพ
อืม
ขุดสระเป็นวงกลมใช่ไหม
อืม
ก็เอาตัวออกด้วยเด้อ คุ้มอยู่นะล้างแอร์มา รถใช้งาน ลงมาจากทางไหนทางนี้บอกที่เทเลอร์จอดบอก ลงได้บอก ฮะ
ลงได้
ลงตรงไหน
ลงนี่แหละตรงนี้แหละ
อ๋อแล้วก็ขึ้นคันนานี่นะ ไม่ชนกันชนใช่ไหม
ไม่ ตอนแรกอะหนูขับมาแล้วหนูก็ลองถอยไปดูว่า มันมีที่ลงไหม ไม่มีก็เลยต้องลงทางนี้
เรียงกันเลย
ต้องเทอัด
ฮะ
เหมือนกับว่าให้เทอัดก่อน
เออถอยเรียงกันก่อน เนี่ยที่แก ที่อยู่ข้างๆอ่ะ เลย อ๋อ เอาตัวออกด้วย <coughs> เปิดประตูตัวออกด้วย อย่าเบรกไว้ เอาออกแล้วมั้งออกยัง เอ็งใส่ไอ้นั่นยัง
ยัง
ใส่ด้วย ไอ้พระไอ้ ปิดแล้วปิดช็อปแล้ว เดินหน้าเลย ไปลงไปใส่ก่อนไป ปิดประตูด้วยเอ้ยออกเอ้ย โอ้ ฝั่งเนี่ยลมมันจะแรงกว่าฝั่งคนนั่งไม่รู้ทำไม เป็นตลอด
ไอ้แล้วครับ
พยายามจะเปิดประตูทิ้งไว้เข้าใจไหม ถ้าเราเปิดประตูทิ้งไว้อ่ะ อากาศมันจะออกแล้วแอร์มันจะทำงานหนัก เที่ยวแรกของเทศกาล เป่ากองเป่าหม้อน้ำบ้านพี่แชมป์อ่ะ ตอนเย็น หรือไม่ก็จอดอยู่บ้านเองก็ยกหัวเอาแต่กองมาเป่าก็ได้เด้อ หม้อน้ำค่อยล้างเอา เดี๋ยวก่อนกลับบ้านกวดค่อยล้างหม้อน้ำอีกรอบหนึ่ง แต่ดิ บีบแต่ให้รถดำ มันกดขึ้นบน ไม่ใช่ กดไอ้สวิตช์ที่มันจะเป็น ข้างซ้ายอ่ะข้างซ้าย ไม่ใช่ฝั่งนู้นแหละแต่อันซ้ายล่าง เออ อู้วิ่งเกียร์สองเลยวิ่งเกียร์หนึ่งพอเด้อ เกียร์หนึ่งเกียร์ถอยพอแล้ว เราไม่ต้องรีบหรอกคลานคลานเอา พังรถหมด น่าจะประมาณ3 วันอ่ะเมื่อรืน3 วันเสร็จครับ เพราะว่าเทเท่านั้นเลยใช่ไหมเท่าถนนใช่ไหม
นะ
เทเท่าถนน
ไม่รู้ว่าตินบอกว่าครึ่งหนึ่ง
เอ้ครึ่งหนึ่งก็เท่าถนนแต่ก็เท่าถนนอะ ตรงนี้จะเปิดร้านขายปุ๋ยใช่ไหม อ๋อ เลย โอ้วิ่งได้สบายสบายเลยมันแข็ง ถ้ามันไม่แข็งนี่แหละคือปัญหา อันนี้จะขุดเป็นวงกลมหรือเปล่าน่าจะเป็นวงกลม อ่ะโอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ